อนงค์พาทัวร์เด้อค่ะเด้อ มื้อนี้ก็พามาไกลแน่เนาะค่ะ ก็บ่ไกลปานใด ขามเสียวเนาะค่ะ ขามเสียวพามาเที่ยวอำเภอศิลาลาดบ้านเฮา อำเภอเล็กๆ แต่ว่าบรรยากาศดีสวยงามเนาะค่ะ เด็กน้อยชอบ ทีมร่วมทางน้องใหม่ น้องเอิร์ธ น้องอัน นี่มาดูเรือหาปลา เห็นเรือหาปลาปะคะ เรือหาปลานะคะ
ตรงนู้นมีดาวด้วยค่ะ
บรรยากาศดี พาเด็กน้อยมาเบิ่งเรือหาปลา มาเบิ่งวิถีชาวบ้าน วิถีบ้านๆ เด็กน้อยรุ่นหลังสิบ่เคยเห็นเนาะค่ะ ยังไม่เคยเห็นเรือหาปลาเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าเด็กน้อยรุ่นหลัง เกิดใหม่ใหญ่รุ่นเพิ่นสิบ่ค่อยได้เฮ็ด ออกมาสัมผัสวิถีธรรมชาติ วิถีบ้านๆ ชาวไร่ชาวนา วิถีโบราณ หาอยากหากินเนาะค่ะ ใส่เบ็ดใส่มองใส่ก้างเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ก็เลยพาลูกพาหลานมาเบิ่ง ถือโอกาสมารีวิวอำเภอศิลาลาดเนาะค่ะ อำเภอกำลังพัฒนาเนาะค่ะ อำเภอที่กำลังพัฒนา กำลังพัฒนา เป็นอำเภอเล็กๆ แต่ว่าบรรยากาศดีเนาะค่ะ อยู่ริมฝั่งเสียว อยู่ริมฝั่งเสียว ฝั่งเสียวสิกั้น ฝั่งหนึ่งก็สิเป็นฝั่งลาวเนาะค่ะ ฝั่งลาวติดอำเภอ เอ้ย ติดจังหวัดร้อยเอ็ด ฝั่งทางนี้ก็สิติดทางยโสเนาะค่ะ เพิ่นสิเอิ้นชนลาวเผ่าเยอเนาะค่ะ มันก็สิมีงานประจำปีชนลาวเผ่าเยอนะคะ อันนี้คือมารีวิวให้เบิ่งเนาะค่ะ รีวิวอำเภอศิลาลาดนะคะ มื้อรุ่นถ้ามีโอกาสสิพาไปแนะนำสถานที่ต่างๆ ของอำเภอศิลาลาดนะคะ อันนี้ก็คือว่าเด็กน้อยเพิ่นอยากเบิ่งเรือหาปลาเนาะค่ะ ก็เลยพามาเบิ่งเรือหาปลา พามาดูเรือหาปลา เพราะว่ามายามกลางเว็นมันแดดร้อนเนาะค่ะ ขนาด 4 โมงแลงแดดยังเปรี้ยงๆ เลยเนาะค่ะ 4 โมง 5 โมง เอาน้องเอิร์ธ จุ๊บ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 ก่อน จุ๊บจุ๊บก่อน สวัสดีครับ
แม่หมา
โอ้หมา น้องเอิร์ธมาเบิ่งหยัง น้องเอิร์ธมาเบิ่งหยัง เอิร์ธสดชื่นมาดูอะไร
เอากัดกูซะ
ให้มันดมแน่ ให้มันดมแน่ มันอยากดมขางามเห็นบ่ล่ะ สวัสดีค่ะ เฮ้ย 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 อันนี้ก็คือศูนย์ศิลปาชีพนะคะ ของพระราชินี ศูนย์ศิลปาชีพ ทอผ้าไหม เลี้ยงหม่อนเลี้ยงไหม ทอผ้าไหมนะคะเนาะ ศูนย์ศิลปาชีพอำเภอศิลาลาด มักแต่ยามมื้อแลงบรรยากาศนะคะเนาะ บรรยากาศ